กูเจอแน่ นี่ไง นี่ไงเกียแม่งเอ้ยหลบอยู่หลังตู้ มีคนทำเพลง ไม่ใช่ข้างเตียงใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้โห แม่งเอ้ยหลังตู้จนได้หมีจำหมีได้ปะ ของน้องเหรอ หลับตาไม่ได้ครับ หลับตาไม่ได้ ก็คือผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่วิ่งพุ่งหาเรานั่นแหละคนนี้แหละเหมือนน้องใส่ชุดนอนอยู่ เรายังไม่รู้เหตุการณ์นะครับว่าเจออะไรกันแน่นะ หายไปแล้ว ห้องน้ำหรืออะไรเปิดเอง ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำ หรืออะไร อ่ะกูเปิดประตูก่อนละกูเผื่อวิ่งอ่ะมา ไป โหบังคับให้เข้าห้องน้ำอีกแล้วว่าเมื่อกี้ก็ขยับไม่ได้แล้วนะ โอ้โหชัดขนาดนี้ กั้นหายใจ1 2ฮึบ เต็มเต็ม เปิดไฟไม่ได้ด้วย อ่ะหลับตา ลืม โอ้โหหนูเป็นไร เริ่มไม่กลัวละตอนนี้เริ่มสงสารแล้วผมว่าน้องต้องโดนอะไรมาแน่ ไม่หายด้วย อ่ะ ร้องไห้ หายไปแล้วโอ้โหเงาดำแทน ข้างหลังแน่ไอ้เหี้ยมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่ามามึงอย่าไม่เอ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 ากูไม่ได้เปิดกูไม่ได้เปิดไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาหลับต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 าลืมไอ้เหี้ยไม่